โอเค ต่อไปคลิปนี้จะเป็นการ fix IP นะ fix IP ให้กล่องของเราก็คือให้เราใช้คำสั่ง ifconfig ก่อนว่าตัว แลนของเราอ่ะมันชื่ออะไร eth ศูนย์นะฮะ eth ศูนย์นะ เพราะว่าบางคนเป็น หนึ่ง โอเคนะ เราพอเราเช็คเสร็จปุ๊บ ให้เราเข้าที่ nano ก็ slash etc slash network อ๋อ work network fpx network แล้วก็ อ่า interface interface มี s ด้วยนะ enter ปั๊บ เข้ามาหน้านี้แล้ว แก้ที่สองตัวนี้ แก้สองบรรทัดนี้ก่อน แก้ตรงเนี้ย ตรงที่เป็น lo เนี่ยฮะ อ่า เลื่อน cursor มาที่ใต้ตัว L แล้วกด delete สองที ลบทิ้ง นะฮะ ให้พิมพ์คำว่า eth ศูนย์ เมื่อกี้ เอ้า eth ศูนย์อ่าฮะ ที่เราดูกันเมื่อกี้ ต่อไปบรรทัดที่สองมันเหมือนกัน แก้ที่ออก eth ศูนย์ แล้วก็ loopback นี่ให้ลบทิ้ง ให้ delete ลบทิ้ง แล้วพิมพ์คำว่า static ตัวนี้อ่ะฮะ แล้วก็ enter ที่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นการกำหนด ไอ พี ละ ให้พิมพ์ address a d d r e s นะฮะ แล้วก็ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด ทีนี้ของผมมันเป็นใบที่ห้าละ อย่างที่บอกตอนคลิปคราวที่แล้วจะบอกว่าใบใบมันจะอ่าใบที่หนึ่งมันจะเริ่มที่หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมใบที่สองเป็นหนึ่งศูนย์สองตอนนี้ใบที่ห้าก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ ห้า มาแล้วก็ enter มาทีแล้วก็พิมพ์อีกทีหนึ่ง net บรรทัดนี้ว่า netmask sk netmask สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์โอเค enter จากนั้นตรงนี้จะเป็นอ่า gateway gateway นะฮะ gateway ให้พิมพ์เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้จะเป็น gateway ของตัวเราเตอร์เรามันจะเป็นเริ่มที่หนึ่ง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะฮะ อ่ะแค่นี้เอง เสร็จละ เพิ่มเพิ่มมาอีกสามบรรทัด แก้ lo เป็น eth ตามที่การแลนของเรา นะฮะ จากนั้นก็ nano run ใช่ไหมตัวตัว nano ก็ออกด้วยการ save ใช่ไหมก็เป็น control x control x แล้วก็ตอบ y แล้วมันจะถามว่าเขียนซ้ำไหมก็กด enter เลย เรียบร้อยละ ตอนนี้มันจะเป็นการอ่า fix IP ละ ก็เหมือนเดิม reboot Reboot now เหมือนเดิม พอ enter ปุ๊บรอมัน stop stop แล้วก็ดับ พอมันดับปุ๊บ แล้วก็ไปปิดเครื่อง ปิดแล้วก็เปิดใหม่
อ่า
รอสักครู่ ปิดแล้วเปิดใหม่ มีผู้ช่วยตัวเล็ก ช่วยทำโปรแกรมทั้งวันทั้งคืนเลย ช่วยให้ช้า คิดดูแล้วกันว่า บอร์ดจากเกือบ สามสิบ บอร์ดอะ
บี
ทำมา สอง วันละเพิ่งได้ ห้า บอร์ด
บี
เฮ้ย ปีมปีมนมอีกปึ๊บนี่เราอินเรียบร้อย สังเกต ไอ พี นี่เห็นไหม ไอ พี ขึ้นมาแล้ว หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์ห้า เรียบร้อย นี่คือการเนี่ย ไอ พี ตัวนี้เป็นเป็น ไอ พี เก่าช่างมัน เรามาดูที่ตัวนี้ได้ละ
บีบี
ครับ <laughs> เวลาที่เราเข้าผ่าน PuTTY ใช่ไหมก็ก็พิมพ์ตัวนี้ได้เลย หนึ่งศูนย์ห้า ก็จะเป็นบอร์ดหมายเลขห้าเท่านั้นเอง ง่าย จบ ปิ้ง เรียบร้อย เสร็จครับ คลิปนี้สั้นๆหน่อย โอเค ขอบคุณมาก